สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาทุกๆคน เดินท่ามกลางสายฝนค่ะ อยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะตอนนี้ ฝนกำลังตกค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นแล้วค่ะ ฝนตกมาเนี่ยก็ เออ สองวันสองคืน น่าจะวันที่สามแล้วค่ะเนี่ย ก็ตกไม่หนักนะ ก็หนักบ้างนิดหน่อย แต่ส่วนมากก็จะประมาณนี้ค่ะ เนี่ย นอนสบายเลยค่ะ ตอนกลางคืนน่ะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลย นอนห่มผ้าสบาย หลับสนิทเลยค่ะ อากาศแบบว่ามันเย็นจากธรรมชาตินะ นอนสบาย พามาเดินเล่นนะ ก็มานาค่ะ มานา มาดูข้าว มาดูน้ำค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็คันนาขาดอีกแล้วค่ะ โน่นนะคะ เห็นไหม นั่นแหละ ขาดอีกแล้ว เพิ่งจะซ่อมเสร็จค่ะ เพิ่งจะป้านคันนาเสร็จ ก็ขาดแล้วขาดเยอะกว่าเดิมอีก บางคันเนี่ย ขาดเยอะกว่าเดิมนะคะ โอ้ยลืมเดินเนาะ มัวแต่คุย มัวแต่คุยอยู่ก็เลยลืมเดินเลย หนูอะ อากาศดีนะ หลายๆคนคงจะชอบอากาศแบบนี้นะคะ อากาศแบบบริสุทธิ์มากเลยค่ะเนี่ย แล้วก็เย็นสบาย แต่ใส่เสื้อกันฝนมันก็จะรู้สึกแบบมันอบอ้าวนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่ถึงกับร้อนค่ะเราไปดูน้ำกันดีกว่าค่ะ น้ำที่มันล้นคันนาค่ะ ว่าฝนตกติดต่อกันหลายคืนแล้ว คืนนี้ก็คงอีกทั้งคืนค่ะ นอนสบายอีกแล้ว ชีวิตชาวนาก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็อยู่ตามท้องทุ่งนาค่ะ เห็นไหม น้ำไหลเย็น น้ำใสไหลเย็นเลยค่ะ อันนี้ก็ได้ปลากลับบ้านด้วยนะคะไปดักไว้แล้วก็ไปเก็บมาแล้วค่ะ ตูนก็ไม่รู้จะพูดภาษาภูไทยยังไงดีเนาะ แปลจากภาษาภูไทยเป็นภาษากลางยังไงดี อืม มันต้องได้เห็นภาพเนาะ ได้เห็นภาพก็ เอ่อ เห็นแล้วก็คงจะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะเข้าใจแบบไหนนะคะ แปลไทยเป็นไทย มันก็ยากอยู่นะคะเนี่ย เรามาดูน้ำกันดีกว่า เนี่ยชอบนะแบบเนี้ย ชอบกันไหมคะ นะตกหนักนี่คงจะแบบ โอ้โห น้ำคงจะแบบขาวไปหมดเลยค่ะเนี่ย ตรงที่ลุ่มนี่ก็คือแบบ ถ้าฝนตกหลายคืนติดต่อกันน่ะ จะไม่เห็นต้นข้าวเลยนะคะ เนี่ย ดูดิ ชอบเดินเล่นน้ำแบบเนี้ย เนี่ย น้ำที่มันไหลขนาดเนี้ย นึกถึงสมัยเด็กๆเนาะ เล่นน้ำ ตอนโตไม่ได้เล่นไง อุ๊ย นั่น มองเห็นอะไรไหมคะ ไข่หอยค่ะ ไข่หอยเชอรี่ค่ะ เห็นไหม สีชมพูนั่นน่ะ อือ ตรงที่น้ำแรงๆนี่ก็อยู่เนาะ มันก็วางไข่ใส่ได้นะคะเนี่ย ดูค่ะ เออ อันนี้ก็เก็บได้ เออ หอยอ่ะ มัน มันติดมากับปลาค่ะ ก็เทรวมกันไปเลยค่ะ เนี่ยดู เสียงน้ำดังไปไหมคะ หนวกหูไปหรือเปล่า อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะ พา ทุกคนมาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มาชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ